แฟนคลับน้ำตาซึมค่ะหลังจากแจ็คสันหวังนะคะปล่อยเพลงใหม่หวังเจียเอ๋อค่ะเมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะคะเพลงใหม่ของหนุ่มแจ็คสันค่ะได้ถูกปล่อยออกมาแล้วนะคะสำหรับเพลงที่มีชื่อว่าหวังเจียเอ๋อค่ะซึ่งเพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของแจ็คสันนะคะในช่วงต่างๆไม่ว่าจะเป็นตอนที่อยู่ประเทศจีนนะคะตอนเป็นนักกีฬาฟันดาบค่ะและก็ได้มาตามหาความฝันเรื่องดนตรีที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะรวมถึงค่ะได้มาทำบริษัททีมหวังและได้ทำเพลงของตัวเองนั่นเองซึ่งหลังจากปล่อยเพลงออกไปประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะยอดวิวใน YouTube ค่ะก็เกือบแตะ หนึ่งแสน วิวแล้วนะคะด้านอากาเซ่ค่ะแล้วก็แฟนคลับของแจ็คสันนะคะที่รอฟังเพลงหวังเจียเอ๋อนะคะในวันนี้ค่ะต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าฟังแล้วอยากจะร้องไห้ตามค่ะรู้เลยว่าแจ็คสันต้องการสื่อสารอะไรออกมาในเพลงนี้นะคะและในหนึ่งวันที่ผ่านมานะคะยอดวิวบน YouTube ค่ะตอนนี้นะคะทะลุ สี่จุดแปด แสนวิวแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะคะที่ได้มารู้จักคนอย่างแจ็คสันนะคะเพราะว่าแจ็คสันค่ะถือว่าเป็นบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะมีแรงสู้ต่อไปในชีวิตค่ะสู้แบบไม่ท้อถอยอยากทำอะไรก็ต้องทำให้สำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้นะคะเอาเป็นว่านะคะใครค่ะที่ยังไม่ได้ฟังเพลงหวังเจียเอ๋อนะคะของหนุ่มแจ็คสันหวังนะคะก็อย่าลืมไปติดตามฟังแล้วก็ชม เอ็ม วี กันด้วยนะคะส่วนความหมายของเนื้อเพลงนั้นก็สามารถไปหาคำแปลได้ใน Twitter ต่างๆนะคะที่เหล่าบรรดาอากาเซ่ค่ะรวมใจกันแปลเนื้อเพลงนี้เอาไว้ให้นะคะรับรองเลยว่าเมื่อคุณได้รู้ความหมายจริงๆของเพลงนี้แล้วนะคะคุณจะเข้าใจในตัวของแจ็คสันและก็ชื่นชมเขามากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะโอเคค่ะคลิปนี้นะคะดิฉันต้องขอขอบคุณข้อมูลจากทางอีจันบันเทิงด้วยนะคะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะอย่าลืมแวะเข้ามาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปวิดีโอค่ะแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า